โปรดทราบนะคะ
พูดใหม่
เดือนหน้า ฮะ
พูดใหม่
ทุกคนโปรดทราบนะคะ เดือนหน้าแม่หอยจะปิดร้านแล้วนะคะ ปิดยาวเลยนะคะ
เปิดถึงวันไหน
เปิดถึงวันที่30เดือนนี้นะคะ เดือนนี้เดือนเนี่ย มิถุนาติ
ใช่
แม่หอยจะไปเมืองนอกใช่ไหมคะ
จ้า
จะไปเก็บหมากแบร์หรอ
จ้า
จะเป็นจ่ายแน่
จะเป็น
จ่ายครับจ่ายแน่
เอามันจะชัดเจนเนาะค่ะว่าอ่ำอึ้งค่ะ
โอ้ยทำไมน้องหล่ออย่างเงี้ย
เออกะรอจังสิล่ะ
ทำไมน้องชายหล่ออย่างนี้น่ะ
อามาตะเน
กอดได้ไหมคะ
ได้จ้า
แต่ว่าสีก็ได้เนาะ
อามาตะลาปะละกันนะกันจักปะละ
จะปากนะแต่ปะตะพี่นะ
ว่าเราก็บอกภาษาปิ่นคือกันเนาะ
จะพี่นะ นะฮักนะคะ น้องเขาหน้าตาน่ารักนะ
ไปหาซ่อนอีกกัน
สวยแล้ว มารอตายไม่แจก
ซ่อนอันนี้สดแสบนะคะเด้
ไหนก็มองเห็น
อ
ก็รอ
ซ่อนอันนี้สดแสบ
หล่อมากเลยอ่ะ
จ้าเลิศจ้า
แม่
ระวังเหงื่อ
ซ่อนสดจ้า
หอย น้องกอดได้ไหม
อามาฮะจ้า
<laughs> เอามาขนาด
แม่หอยกอดได้ซิไม่ได้นะแม่หอยกอดได้ซิไม่ได้
อามาจ้า
ชนะเลิศเลย
อามา
กอดแห้งๆได้ยุดจะสิไม่ได้ค่ะ แม่หอย
กอดน้อง
กอด
เออ
กอดน้องให้แน่นๆจ้า
น้องไห้แน่นๆแม่หอยกอดได้สิไม่ได้ กอดกันก็ด่าหักจ้ะมึงด้วย มึงด้วย แม่หอย
มึงดูมึงดู
ก็ด่าหักจ้ะหน้าใส่กิ๊กเลยน่ะ สิไม่ได้ไหมแม่
จ้า
แม่ไม่ได้ไหมแม่ หน้าหักอีหลีว่ะหน้าใส่กิ๊กเลย
จ้า จากกันนาฮักจะได้หันลา
สิบ่ได้แม่
จ้า
ขอตอนนี้เด้อ หน้าอีหลีจ้ะหน้าใส่กิ๊กเลย เสียดายจัง หมอหลอกกันเนาะ
ก็บ่อยู่แหละเนาะ
ไปเดือนหนึ่งหรือ2 เดือน
2 เดือนฝ่าจ้า
เก็บหมากใหม่ น้อง รอแค่ สองเวลา หลอกเกินนะคะ
เขาขวดเขาก็เป็นยังสีใหญ่
เป็นแบบใด อุ้ยจะออกปักไหม
อยู่ใส่อะมาแม่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกันนี้
ติเขาควรเขาเป็นอัน ด่างๆเนาะ เออนี่เหรอ
ไปช่วงนึงก็ไปเช้าเป้าแหละ
เสียงหันใจก็ได้ยินเนาะ ป้าปาเนี่ยแล้วมากินข้าวผัดด้วยนี่
อืม